สถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชากลับเข้าสู่โหมดตึงเครียดอีกครั้งหลังเกิดเหตุการณ์ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดขณะลาดตระเวนส่งผลให้ผู้นำไทยสั่งระงับการปฏิบัติตามปฏิญญาไทย-กัมพูชาที่ลงนามกันที่มาเลเซียทันทีเหตุการณ์เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 2568 จ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สมาพงศ์ทหารไทยขณะลาดตระเวนที่ห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษได้เหยียบทุ่นระเบิดทำให้ข้อเท้าขวาขาดนับเป็นทหารไทยรายที่ 7 ที่ได้รับบาดเจ็บในลักษณะเดียวกันโดยนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลได้อนุมัติตามข้อเสนอของพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้ระงับการปฏิบัติตามปฏิญญาไทย-กัมพูชาซึ่งมีโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐและอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียซึ่งเป็นประธานอาเซียนเป็นสักขีพยานทั้งนี้ไทยได้ทำหนังสือแจ้งไปยังโดนัลด์ทรัมป์และคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือ AOT ว่ากัมพูชาไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงในปฏิญญา 4 ข้อโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาทุ่นระเบิดที่ยังคงเป็นภัยคุกคามต่อฝ่ายไทยซึ่งก่อนหน้านี้กัมพูชาได้ตอบรับข้อเสนอของไทยในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดใน 13 พื้นที่แม้ไทยจะยอมลดเหลือเพียง 5 พื้นที่นำร่องและยินยอมให้กัมพูชาเพียงแค่ไม่ขัดขวางทีมเก็บกู้ของไทยก็ตามแต่เหตุการณ์เหยียบทุ่นระเบิดก็ยังคงเกิดขึ้นด้านพลเอกณัฐพงษ์ได้สั่งระงับการส่งตัวเฉลยศึกกัมพูชา 18 นายที่เดิมกำหนดส่งตัวในวันที่ 12 พฤศจิกายน ปี 2568 ณ จุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดจังหวัดจันทบุรีโดยขณะนี้เฉลยศึกอยู่ระหว่างการตรวจสุขภาพทั้งนี้ปฏิญญาไทย-กัมพูชามีเป้าหมายหลักในการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดนซึ่งสร้างความไม่สบายใจให้แก่ประชาชนไทยในพื้นที่อีกทั้งอาวุธหนักของกัมพูชาเช่น BM-21 ถูกติดตั้งในระยะที่ใกล้ชายแดนไทยมากจนเคยยิงถูกปั๊มน้ำมันร้านสะดวกซื้อโรงเรียนและโรงพยาบาลในไทยทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตขณะที่ไทยได้เคลื่อนย้ายอาวุธหนักบางส่วนออกไปไกลข้ามจังหวัดแต่กองทัพภาคที่ 2 ได้จัดลำดับการถอนอาวุธโดยกำหนดให้อาวุธที่กัมพูชาเกรงกลัวอย่างปืนใหญ่ลากจูงและอัตราจรอยู่ในเฟส 2 โดยมีกำหนดเคลื่อนย้ายในวันที่ 22 พฤศจิกายนไทยยืนยันว่าปืนใหญ่ขนาด 155 มม.ไม่ได้ทำร้ายพลเรือนกัมพูชาต่างจาก BM-21 และทราบดีถึงข้อจำกัดหากเกิดเหตุฉุกเฉินการเก็บปืนใหญ่ไว้ก่อนจะทำให้สามารถเคลื่อนกำลังกลับเข้าพื้นที่ได้ทันขณะที่สถานการณ์ล่าสุดทั้งสองฝ่ายได้ถอนอาวุธหนักประเภทจรวดในเฟส 1 เสร็จสิ้นเรียบร้อยในวันที่ 10 พฤศจิกายนและเป็นวันเดียวกันกับที่นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลสั่งระงับปฏิญญาทั้งนี้พลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่ 2 ได้ลงพื้นที่กำชับการเตรียมความพร้อมในทุกด้านเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่อาจตามมากระทั่งในวันที่ 11 พฤศจิกายนนายกรัฐมนตรีอนุทินเป็นประธานการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.
ร่วมกับกระทรวงกลาโหม กระทรวงต่างประเทศ กระทรวงมหาดไทย และผู้บัญชาการเหล่าทัพ เพื่อกำหนดแนวทางปฏิบัติการตอบโต้กัมพูชา